รู้ก่อน เห็นก่อน วิธีปลุกพลังลางสังหรณ์ที่แม่นเหมือนมีเรดาร์ในตัว คุณเคยรู้สึกเหมือนจะมีบางอย่างเกิดขึ้น แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงไหม ฝันถึงเหตุการณ์บางอย่างแล้วมันกลายเป็นจริง รู้สึกถึงสัญญาณบางอย่างโดยที่ไม่มีเหตุผลชัดเจน สิ่งเหล่านี้เรียกว่าการหยั่งรู้หรือ intuition ซึ่งอยู่ในตัวเราทุกคนและสามารถพัฒนาได้โดยใช้ตาที่ 3 หรือ pineal gland ตาที่ 3 คืออะไร เป็นต่อมเล็กๆ อยู่ตรงกลางสมอง ทำหน้าที่เหมือนเสาสัญญาณที่รับข้อมูลจากจักรวาล ถ้าเรากระตุ้นมันได้ จะช่วยให้เรารับรู้พลังงานและลางสังหรณ์ได้แม่นยำขึ้น ทำไมเรารับรู้ได้ไม่ชัด เพราะพลังงานในร่างกายติดค้าง โดยเฉพาะที่บริเวณฐานของร่างกาย กลัว เครียด บริเวณใต้สะดือ ความเศร้า ความผิดหวัง บริเวณลิ้นปี่ ความกดดัน อารมณ์อัดแน่น พลังงานที่ติดอยู่ตรงนี้ไม่ไหลขึ้นสู่สมองทำให้เรารู้สึกหนัก เหนื่อย เฉื่อย และสับสน วิธีฝึกหายใจ 5 ขั้นตอน ปลุกตาที่ 3 1. นั่งหลังตรง บนพื้นหรือเก้าอี้ มือวางสบาย เท้าติดพื้น 2. บีบกล้ามเนื้อ 3 จุด ฝีเยี่ยม เหมือนกลั้นปัสสาวะ และอุจจาระ หน้าท้องล่างเขม่วพุง หน้าท้องบน เกร็งบริเวณลิ้นปี่ 3. หายใจเข้าลึกทางจมูก พร้อมบีบกล้ามเนื้อทั้ง 3 จุด จินตนาการว่าพลังงานพุ่งขึ้นสู่สมอง 4. กลั้นหายใจ 3-5 วินาที เพิ่มแรงบีบอีกนิด รู้สึกถึงแรงดันในศีรษะ 5. ผ่อนลมหายใจออกทางปาก ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง หลังฝึกลองสังเกตว่าความรู้สึกหรือความคิดคุณเปลี่ยนไปอย่างไร ทำไมการเปิดตาที่ 3 จึงช่วยเพิ่มการหยั่งรู้ เพราะสมองของเรารับข้อมูลจากพลังงานรอบตัว ตาที่ 3 ช่วยให้จูนคลื่นกับข้อมูลที่ละเอียดอ่อนได้ พลังใจ บวกสมอง บวกหัวใจทำงานสอดประสาน เกิดสภาวะตื่นรู้ คุณจะเริ่มรับสัญญาณต่างๆ ได้แม่นยำเช่น ลางสังหรณ์ เหตุการณ์ที่เหมือนตอบคำถามในใจ Synchronicity คือความบังเอิญที่ไม่บังเอิญ การเปิดตาที่ 3 ไม่ใช่แค่เรื่องจิตวิญญาณลอยๆ แต่มันคือการปรับคลื่นพลังงานภายในให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต ซึ่งสอดคล้องกับกฎแห่งแรงดึงดูดหรือ law of attraction อย่างสมบูรณ์ เพราะแค่จินตนาการยังไม่พอ คุณต้องรู้สึกเหมือนคุณมีสิ่งนั้นอยู่แล้ว ตั้งแต่วินาทีนี้ ถ้าคุณอยากได้ความรัก ความสำเร็จ หรือโอกาสใหม่ๆ แต่ในใจยังเต็มไปด้วยความกังวล ความสงสัยและความกลัว พลังงานของคุณจะสับสน และส่งสัญญาณขัดแย้งออกไป ทางออกคือ เป็นสิ่งนั้นก่อนที่มันจะมา จงเริ่มวันใหม่ด้วยความรู้สึกว่า ฉันมีแล้ว ฟังเสียงข้างใน ลางสังหรณ์หรือแรงบันดาลใจแล้วลงมือทำ รักษาพลังงานดีๆ ตลอดวัน ถ้าหลุดจากจุดสมดุล แค่หายใจลึกๆ รับรู้ แล้วดึงตัวเองกลับมาก็พอ ไม่ต้อง perfect แค่รู้ตัวและกลับมาใหม่เรื่อยๆ นี่แหละคือการสั่นสะเทือนในพลังงานที่ถูกต้อง เมื่อคุณเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาแล้ว โลกภายนอกจะเปลี่ยนตามแบบที่คุณไม่ต้องไล่ตามมันเลย แนะนำหนังสือเปิดตาที่ 3 ปลดล็อกพลังแห่งการหยั่งรู้ในตัวคุณ คุณเคยรู้สึกถึงสัญญาณบางอย่างจากภายในหรือไม่ เคยมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำอย่างน่าประหลาดใจหรือเปล่า หนังสือเปิดตาที่ 3 จะพาคุณสำรวจโลกภายในที่ลึกซึ้ง พร้อมแนะนำเทคนิคการฝึกฝน เพื่อปลุกพลังแห่งการหยั่งรู้ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ หากคุณกำลังมองหาวิธีพัฒนาตนเองในด้านจิตวิญญาณ และต้องการเข้าใจโลกภายในมากขึ้น หนังสือเล่มนี้คือคู่มือที่เหมาะสำหรับคุณ สามารถสั่งซื้อที่ร้าน Shopee Coachwanchai หรือสนใจ inbox มาได้เลยครับ